สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่แข่งขันกันไปเมื่อวานนี้มาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับมุมมองความคิดเห็นของชาติเพื่อนร่วมกลุ่มอย่างแฟนกีฬาชาวเวียดนาม หลังเกมในวันแรกของกรุ๊ป เอ ที่ทัพโต๊ะเล็กช้างศึก ประเดิมสนามด้วยชัยชนะเหนือทีมชาติจีนได้ สาม ประตูต่อหนึ่งในขณะที่ทีมชาติของพวกเขาพลาดท่าเสมอทีมชาติเมียนมาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งอาจทำให้ทีมชาติไทยของเรานำเป็นที่หนึ่งของกลุ่มแบบเดี่ยวๆด้วยการมี สาม คะแนน ซึ่งจากผลลัพธ์ที่ออกมาแบบนี้ก็ได้ทำให้แฟนชาวเวียดนามรู้สึกหวั่นใจกับโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของทัพโต๊ะเล็กดาวทองกันอยู่พอสมควร โดยพวกเขาได้มีคอมเมนต์หลัง matchday แรกนี้ไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นของพวกเขากันดูครับ โดยแฟนชาวเวียดนามคนแรกนี้ได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของไทยเราในแมตช์แรกนี้ว่า สำหรับฟุตซอลคนไทยนั้นยังคงเจ๋งมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้ยอมรับในศักยภาพของแข้งไทยว่า ทีมชาติไทยนั้นอยู่ในระดับต้นๆของเอเชีย ทีมชาติจีนจึงไม่มีโอกาสที่จะชนะพวกเขาอยู่แล้ว ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยว่า คลาสของทีมชาติไทยเป็นสิ่งที่ถาวร เกมที่ต้องชนะพวกเขาก็ชนะได้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาตัดพ้อกึ่งติดตลกว่า ไทยในฟุตซอลเนี่ยอยู่ในระดับท็อปของเอเชีย ผมละเบื่อพวกเขามาก แต่อย่างไรก็ตาม แฟนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มามองถึงชัยชนะของไทยเราในแมตช์นี้ในมุมที่ต่างออกไปว่า ทีมชาติจีนก็เป็นแค่ทีมระดับกลางๆนะ แต่ไทยกลับชนะได้น้อยไปนิด ผมคิดว่าพวกเขาจะเอาชนะได้มากกว่านี้ซะอีก หรือมันเป็นเพราะว่าพวกเขามีความต้องการที่จะจัดการกับทีมของเรา ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ฟุตซอลไทยนั้นระดับโลก ชนะจีนแค่ สาม ประตูต่อหนึ่ง มันน่าผิดหวังอยู่สักหน่อย ในขณะที่คนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนชาวเวียดนามที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความคลางแคลงใจด้วยว่า นี่ทีมชาติไทยปล่อยให้กับทีมชาติจีนหรือเปล่าเนี่ย พวกเขาชนะน้อยมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของทีมในกลุ่ม เอ นี้ว่า ทีมชาติไทยคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้ อีก สาม ทีมที่เหลือจึงต้องแย่งตั๋วอีกหนึ่งใบเพื่อเข้ารอบ ซึ่งโอกาสของทีมชาติเวียดนามรู้สึกเปราะบางมากเลยในตอนนี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า เวียดนามเล่นกับทีมชาติเมียนมายังชนะไม่ได้ แล้วจะสามารถไปฟุตซอลโลกกันได้อย่างไร ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ไปอีกด้วยว่า การจบสกอร์ห่วย สภาพจิตใจอ่อนแอ เล่นอย่างนี้มันยากที่เวียดนามจะได้ตั๋วไปฟุตซอลโลก ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจกับผลงานในเกมแรกของทีมชาติเวียดนามที่ทำได้ต่ำกว่าความคาดหมายว่า ผมเห็นเวียดนามตอนเล่นกับทีมที่แข็งแกร่งในระดับโลกทำไมเวียดนามถึงยังสามารถเล่นได้ทัดเทียมกับพวกเขาเลย ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่าทีมชาติเวียดนามมักที่จะสามารถทำได้ดีเกินคาดเมื่อต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่เป็นทีมในระดับโลก แต่พวกเขามักที่จะมีปัญหาเมื่อเจอกับทีมในอาเซียนอย่างเมียนมามาเลเซียอินโดนีเซีย มันเกี่ยวพันกับเรื่องของจิตใจ และเพราะว่าอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน จึงทำให้เล่นอย่างอึดอัดมาก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มองว่า เราแค่มีภาพลวงตาในศักยภาพของตัวเอง ในความเป็นจริง เรายังคงอ่อนแอมาก ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่า เวียดนามแค่ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริง เมื่อพวกเขาทำได้แค่เสมอกับทีมชาติเมียนมา แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาให้เหตุผลถึงการเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวของเวียดนามในเกมแรกนี้ว่า มันเป็นเพราะว่าเรานั้นโชคไม่ดี ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองถึงเหตุผลในการพลาดสามคะแนนเต็มของทีมชาติเวียดนามในแมตช์นี้ไปในแง่ของแท็กติกว่า เมียนมาเล่นแบบเทคอนกรีตกันอย่างนั้น มันจึงยากที่จะเอาชนะได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นถึงในประเด็นนี้ว่า มันเป็นเพราะว่าโค้ชของทีมชาติเมียนมานั้นเป็นโค้ชชาวไทย ดังนั้นเขาจึงสามารถวางแผนการเล่นได้ง่ายดายมากในการที่จะต่อสู้กับทีมชาติเวียดนามและก็ทีมชาติจีน มันน่าเสียดายที่เราไม่มีผู้เล่นอย่างมินตรีอยู่ในปีนี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงโอกาสในการเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายของทัพดาวทองว่า เวียดนามเสมอกับเมียนมาทำให้การคว้าตั๋วใบที่สองของกลุ่มมันยากที่จะสามารถคว้ามาได้ เว้นเสียแต่ว่าเราจะสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้แบบเยอะๆ ที่คนต่อมาก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เวียดนามจำเป็นที่ต้องเอาชนะทีมชาติจีนให้ได้แบบเยอะมากและก็แพ้ไทยให้น้อย เพื่อที่เราจะแย่งอันดับที่สองจากเมียนมาได้ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมพร้อมกับความคาดหวังว่า อันดับโลกฟุตซอลไทยนั้นอันดับ ยี่สิบเก้า ของโลก เวียดนามอันดับ สามสิบเก้า เมียนมาอันดับ แปดสิบสาม จีนอันดับ แปดสิบเจ็ด ดังนั้นผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้มันก็ไม่ได้น่าประหลาดใจอะไร ก็หวังว่าเวียดนามจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นในแมตช์หน้าและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ แต่ว่าจากตรงนี้แฟนเวียดนามในลำดับต่อมานี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รู้สึกว่ามันยากนะสำหรับเวียดนามในตอนนี้แมตช์กับทีมชาติจีนมันจะสำคัญมาก เพราะไทยอยู่ในระดับที่มันแตกต่าง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ก็หวังว่าในเกมต่อไป Vietnam จะสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ แต่ถ้าเรายังคงเล่นกันได้แค่นี้ เจอกับทีมชาติไทยก็คงจะต้องเอารถบรรทุกมาเก็บลูกบอล ส่วนแฟน Vietnam คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมชาติของเขาหลังจากทำได้แค่เสมอกับทีมชาติเมียนมาว่า ทีมฟุตซอลของ Vietnam จงสู้กันต่อไป แมตช์แรกมันยากอยู่เสมอล่ะ การเจอกับคู่แข่งที่เล่นเกมรับแบบนี้มันน่ากวนใจมาก ที่คนต่อมาก็มองไปถึงหนึ่งปัจจัยที่นำไปสู่ผลเสมอในครั้งนี้ว่า Vietnam เพียงแค่ยังไม่คุ้นเคยกับสนามแข่งขัน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปด้วยความเชื่อมั่นว่า เกมนัดหน้ามันจะต้องดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟน Vietnam ที่ยังได้มองว่า ถ้าทีมชาติ Vietnam ยังเล่นกันได้แบบนี้ ทีมชาติไทยจะชนะ Vietnam สัก ห้า ประตูต่อศูนย์ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า ถ้าพวกเขาเล่นกันอย่างนี้ต่อไปก็จะต้องแพ้กับทีมชาติจีน นับประสาอะไรกับทีมชาติไทย แต่อย่างไรก็ตาม จากตรงนี้ก็ยังมีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความมั่นใจว่า รอดูเลย ในแมตช์หน้า ทีมชาติ Vietnam จะสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งแฟน Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า Vietnam จะสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้ แต่ถ้าหากแพ้ทีมชาติไทยและเสมอเมียนมา มันก็ไม่รู้ว่าโชคชะตาของเรามันจะเป็นอย่างไร ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนๆชาว Vietnam ที่ได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึกโต๊ะเล็กชิงแชมป์เอเชียกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันในแมตช์ต่อไป ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมาในวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาตรง ในขณะที่ทีมชาติ Vietnam จะลงสนามทำศึกนัดสำคัญกับทีมชาติจีนในวันเดียวกัน ก็มารอติดตามชมกันครับ ช่อง ที สปอร์ต เจ็ด จะทำการถ่ายทอดสดเกมของทีมชาติไทยให้ได้ชมกันด้วย แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ